กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซายนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมารวมเซตเทพประจำด่านนายอำเภอยูกวากันนะครับผมก็ พูดก่อนนะครับเปิดมาด้วยเซตแรกนะครับอย่างเซตพญาวาฬนะครับผมก็เซตนี้เป็นเซตอันดับ1 epic นะครับแล้วคะแนนคือโดดจากเพื่อนมากๆเนาะก็เลยนำมานำเสนอเป็นเซตแรกเลยนะครับเพราะว่า หลายๆคนน่าจะสนใจนะครับผมก็ ถ้าพูดนะครับด่านนายอำเภอยูกวาเนี่ยโดยรวมแล้วมันเป็นด่านแนวอะไรกันแน่ครับคือด่านนายอำเภอยูกวาเนี่ยถ้าให้ผมพูดง่ายๆมันก็เป็นด่านที่ระยะธรรมดาด่านหนึ่งนะครับแต่จุดเด่นของด่านเลยเนี่ยก็คือด่านมันจะมีหมีเหลืองเยอะมากๆนะครับผมแบบ เยอะมากแล้วเยลลี่ก็คือเยอะมากๆด้วยนะครับผม ถามว่าแล้วมันจะทำไมอ่ะก็ด่านนี้นะครับใครที่ไม่มีแหวนหมีนี่คือแทบจะตายทุกเซตเลยนะครับคือพูดทุกเซตเลยก็ได้นั่นแหละนะครับคือไม่มีแหวนหมีก็คือตายนะแค่นั้นเลยนะครับผม ต้องปั้นจริงๆนะไม่งั้นคะแนนคือห่างแบบ 30-40 ล้านนี่ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ไหวจริงๆนะ มีหนำซ้ำนะครับด่านนี้นะครับเยลลี่ก็เยอะมากๆด้วยเนาะคือ base อะไรคือเยลลี่คือเยอะมากกว่าด่านทั่วไปเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับด่านนี้ตัวละครไหนที่สามารถเล่นสายเยลลี่ได้เนี่ยก็จะเด่นมากๆนะครับเช่นนี่เลยนะตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้พญาวาฬนะครับผมพญาวาฬเป็นตัวที่ speed ดีเล่นสายเยลลี่ได้นะครับมันก็เลยเก่งมากๆเนาะในด่านนี้นะครับผมก็นี่แหละเหตุผลที่มันเป็นเซตอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าพญาวาฬคือ flex จริงๆนะครับแบบ ตบเคปสตรอเบอรี่ไปได้เลยนะด่านนี้ก็ประมาณนั้นนะครับด่านนี้ก็เน้นเก็บหมีเหลืองกันให้ช่ำๆหน่อยนะไปฝึกจุดอะไรงี้นะครับก็สามารถสู้คนอื่นได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเก็บไม่ช่ำแล้ว stack หมีเหลืองวนไม่ครบเนี่ยคะแนนหาย3ล้านเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะผนวกกับเซตพญาวาฬเซตนี้เนี่ยเป็นเซตสายเยลลี่ด้วยซึ่งมันคะแนนค่อนข้างจะแกว่งมากๆนะครับสายเยลลี่ก็คือ มันแกว่งง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นห่างเป็นหลัก10ล้านไม่ก็อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือคุณล้วนๆนะครับด่านนี้ เลเวลก็เกี่ยวนะเพราะว่าเลเวลเยลลี่เยอะอะไรงี้มันก็เกี่ยวนะครับผม เพราะฉะนั้นนั่นแหละนะครับใช้ฝีมือมากนะด่านนี้ถ้าเกิดเป็นเซตสายเยลลี่นะครับผมก็ปึ๊บปึ๊บโอเค ก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะเมื่อกี้เพราะว่ามันมาถึงขวดเลือดพอดีนะครับผมจุดเมื่อกี้นี่สามารถพลาดตายได้ด้วยนะถ้าเกิดเราลืมยื้ออะไรงี้นะครับผมจุดเมื่อกี้จำไว้นะ ก็ ulti ครั้งท้ายไปนะครับผมแล้วก็เตรียมยื้อดีๆนะเซตนี้คือต้องยื้อท้ายดีๆนะครับผมเพราะว่า มีผลกับการเก็บเยลลี่มากๆนะการยื้อท้ายเนี่ย เดี๋ยวขอตั้งใจแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับผมนี่ถ้ายื้อได้สุดๆแบบนี้ก็คือเยลลี่เก็บได้เยอะแล้วนะครับผมก็เรียกผัดสองมะนาวมานะครับผมก็แน่นอนนะพญาวาฬเยลลี่ก็ต้องเป็นผัดสองมะนาวอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า ใน meta ปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่เป็นผัดสองแบบ1ขวดเลือดแล้วสามารถทำเยลลี่ได้ดีเนี่ยก็คือมีแต่มะนาวนะครับผมที่แบบ meta จัดๆนะ ถ้าไม่ใช้มะนาวเนี่ยคะแนนก็แอบหายเยอะพอสมควรนะครับผม จริงๆเนี่ยเหมือนที่ผมจำได้เนี่ยเหมือนพญาวาฬจะมีเซตสายเล่นธรรมดาด้วยแต่ว่าเล่นกับเคปนะครับซึ่ง มันค่อนข้างจะแอบยื้อยากแล้วก็คะแนนไม่เท่าก็เลยเอาเซตที่ดีกว่ามาดีกว่านะครับแล้วก็เซตนั้นนี่เหมือน จะยื้อยากด้วยนะครับเท่าที่ผมจำได้นะไม่รู้ว่าเล่นตอนนี้จะเป็นไงละเดี๋ยวค่อยไปลองแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาเซตที่ดีที่สุดไปก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเอาทุกเซตจริงๆเนี่ยพญาวานแม่งประมาณ 3-4 เซตนะทุกคนคือ พญาวานนี่ช่วงนี้พญาวานคือคลองมากนะครับคือตบเคปแบบโหดๆเลยนะช่วงนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจู่ๆพญาวานมาตบเคปได้แต่ว่าช่างเถอะนะครับก็ดีแล้วปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับเห็นไหมคือเซตนี้คือค่อนข้างจะง่ายนะครับผม ulti ท้ายอะไรไม่ต้องกระโดดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับยื้อท้ายดีๆนะตัวมะนาวก็คะแนนประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้ดีกว่านี้เยอะนะครับถ้าเวลมากกว่านี้ก็อาจจะได้คะแนนมากกว่า10 ล้านเลยเนาะ มาต่อกับเซตที่2นะครับผมกับเคปสตรอเบอรี่นะครับก็หลักๆเลยที่เคปสตรอเบอรี่แพ้พญาวานในช่วงเนี้ยในด่านนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเคปสตรอเบอรี่ไม่สามารถใช้เกรปฟรุตได้นะครับผมก็ ผมบอกไปหลายรอบแล้วนะว่าพญาวานเนี่ยจริงๆมันเก่งกว่าเคปสตรอเบอรี่นะครับเพียงแค่เคปสตรอเบอรี่อ่ะมันใช้เกรปฟรุตได้แล้วเกรปฟรุตคือมันเป็นตัวผัด2 buff โหดไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ ทำให้เคปสตรอเบอรี่เป็นอันดับหนึ่งในช่วงนั้นๆนะครับแต่ว่าพอมา patch นี้แล้วเนี่ยเคปสตรอเบอรี่รู้สึกว่าใช้กับเกรปฟรุตไม่ได้แล้วจะกากลงเยอะนะครับผมแต่ก็ยังเป็นตัวที่ดีนะผมดูพูดว่าร้ายแต่ว่าจริงๆน้องก็เป็นตัวอันดับ2อ่ะก็ดีนะครับผมโอ้โหพูดซะดูแย่เลยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับน้องก็เป็นตัวที่เก่งแบบพูดได้เต็มปากตัวหนึ่งอะนะก็ นั่นแหละนะครับหลักๆที่สู้พญาวานไม่ได้ก็เป็นเพราะว่า ใช้เซตสายเยลลี่ไม่ได้แล้วก็ใช้เกรปฟรุตไม่ได้ด้วยเนาะแพ้2ต่อเลยนะครับผมถ้าเกิดน้องใช้เกรปฟรุตได้เนี่ยอาจจะพอมี แต่ว่าเซตนี้นะครับมีจุดที่ดีกว่าเซตพญาวานก็คือคะแนนมันไม่แกว่งเนาะถ้าเกิดเราเก็บเยลลี่หมีเหลืองช่ำๆอะไรเงี้ยคะแนนก็ได้เท่าเดิมแทบทุกตานะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เซตสายเยลลี่ไงสมบัติอะไรมันเป็นสายธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ คะแนนอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่ได้แกว่งอะไรมากนะครับบวกกับผัด2ในอันนี้อะไรงี้ก็ไม่ได้รู้สึกเสียวหรือว่าเล่นยากอะไรด้วยก็เลย เซตนี้ได้ความเล่นง่ายแล้วก็ความคงที่ของคะแนนนะครับแต่ว่า ถ้าเอาจริงจังถ้าเอาแรงสูงๆเนี่ยก็ไปเอาพญาวานดีกว่านะครับผมคะแนนมันก็ห่างกันเยอะนะ2เซตเนี่ย อ๋อแล้วก็อีกอย่างเลยที่เซตนี้ดีเนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองไหมหรือว่าอะไรนะครับผมก็คือเซตเนี้ย ulti มัน ulti ในจุดที่ยากๆพอดีนะครับจุดนี้เช่นจุดนี้เลยนะครับเห็นไหม คือจุดเนี้ยคือด่านเนี้ยโดยทั่วไปเนี่ยด่านนี้มันจะมีจุดบางจุดครับที่เก็บให้ครบอ่ะค่อนข้างยากนะครับผมคือ ถ้าจะเก็บให้ครบเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือหรือว่าเทคนิคเฉพาะจริงๆนะครับซึ่งบางจุดมันยากมากๆไงแต่ว่าแบบ คือน้องเคปแม่งเล่นซัด ulti ตอนจุดยากๆแทบทุกจุดเลยนะครับก็เลยแบบเล่นง่ายมากๆนะเซตเคปด่านเนี้ย อันนี้คือต้องชมจริงๆนะครับคือเป็นเซตที่คะแนนเสถียรมากๆถ้าเทียบกับเซตอื่นๆนะครับผมคือเล่นให้พลาดยากอ่ะเอาง่ายๆ ก็ยื้อ ulti ครั้งท้ายไปนะครับผมยื้อดีๆนะ ระยะยื้อด่านเนี้ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมเพราะว่า ระยะทางเล็กน้อยๆมันก็ทำให้เราไปเก็บหมีเหลืองเพิ่มขึ้นได้เนาะก็พยายามยื้อไว้นะครับด่านนี้ เรียกผัด2นายเนตมานะครับก็ผัด2นายเนตเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ passive อะไรไม่ใช่ passive ดิ candy ของน้องอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเก็บเยลลี่อยู่แล้วนะครับก็พยายามเล็งดีๆนะแต่ว่า มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับผมถามจริงใครใครแคร์ candy น้องบ้างเนี่ยไอตัวบินบินเนี่ย แหม่ใช้โคตรยากนะครับคือสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับไอ้ candy ข้างหลังมันเล็งได้ด้วยเหรอใช่ครับมันเล็งได้นะเว้ยอันนี้คือผมก็แบบอันนั้นเหมือนกันนะคือแบบมันเล็งได้นะเว้ยคือคุณต้องแบบขยับอะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะแบบ เหมือนเลื่อนตามหลังคุณอะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะมันจะมี delay การเลื่อนอยู่นะครับก็ต้องถ้าอยากจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้จริงๆเนี่ยมันใช้ได้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะ น่ารำคาญและก็ยากมากๆเนาะก็เลยแบบ กูสนทำไมวะคือแบบ เก็บเองก็ได้ถ้ามึงจะยากขนาดเนี้ย เนี่ยเห็นไหมนะครับเห็นไหมเนี่ยมันสามารถเล็งได้นะครับผมแต่ว่า จุดเมื่อกี้ผมเล็งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าใครสนนะ ถ้าใครใช้เป็นก็ใช้ละกันนะครับผมขอผ่านนะกูเก็บเองก็ได้ แล้วก็ ulti เห็นไหมเนี่ยง่ายๆนะครับผมไม่ต้องยื้ออะไรเลยนะแล้วก็ บินบินไปนะครับเซตนี้นี่คือครบสูตรนะเสถียรเล่นง่ายอะไรนะครับผมมีหมดนะครับเซตนี้แต่ว่าเล่นเซตพยาวานเถอะถ้าเกิดจริงจังนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับผม ก็เซตนี้ห่างจากเซตพยาวานประมาณ 6-7 ล้านนะครับ มาต่อกับเซตที่3ครับกับเซตของนายเนตนะครับผมก็ เมื่อกี้เอานายเนตมาผัด2อันนี้มาผัด1นะครับ ก็นายเนตผัด1นี้ก็ถ้าพูดง่ายๆมันก็ยังใช้ได้นะครับมันก็ยังเป็นเซตที่ เล่นได้นะนายเนตมันก็ยังเล่นได้ทั้ง3ด่านไม่มีปัญหาอะไรนะครับแค่ว่า คะแนนอาจจะห่างจากพวกเซตนู้นๆประมาณเกือบประมาณ 10-20 ล้านหน่อยเนาะก็อาจจะ เจ็บนิดนึงนะครับถ้าแรงสูงๆนี้อาจจะรับ damage ไอความห่างนี้ไม่ไหวเนาะก็เลยแบบ อาจจะดู drop ลงนะครับแต่ว่าผมก็ยังมองว่าเป็นตัวอันดับ3อันดับ4นะประมาณ ชนะพัมเป็นรองพัมอะไรเงี้ยสลับกันนะครับผมก็ คือน้องก็ยังโอเคนั่นแหละนะครับผมแค่ว่าพอ rank เราเริ่มสูงอะไรเงี้ยน้องก็อาจจะดู drop ๆนะครับเพราะว่า เราก็ไปจับพยาวานจับเคปสตรอเบอรี่แทนอะไรงี้ไงก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ใช้นิดนึงนะครับแต่ว่า จริงๆก็ยังโอเคนะคะแนนยังแบบห่างพอรับได้อยู่นะครับแต่ว่าเข้าใจใช่ไหม rank สูงๆมันไม่ไหวจริงๆนะครับ สำหรับใครที่แบบ rank อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นคือคุณต้องเข้าใจนะครับว่าแบบ คือ rank สูงๆเนี่ยคะแนนมันห่างกันแบบค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับคือ มันเฉียดมากๆจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณแบบมัวมาใช้ตัวอันดับ2อันดับ3อะไรเงี้ยคือคุณสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่า ไอ้พวก rank สูงแม่งแบบอย่าคือแบบใช้ตัว legend อะอย่างมากก็คือใช้ตัว legend นะครับคืออย่างปานีที่สุดก็คือใช้ตัว epic อันดับ1นะครับผมซึ่ง เข้าใจใช่ปะถ้าคุณไม่ใช้อันดับ1สู้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ ถ้าใครอยู่ rank สูงๆก็คงจะเข้าใจกันเนาะพวก rank แบบ master ปลายๆไม่ก็ legend อะไรงี้นะครับผมอัน legend นี่หนักมากนะ legend นี่ epic แทบอยู่ไม่ได้เลยนะครับพูดตรงๆ ใครอยู่ก็จะเข้าใจนะคือ epic แม่งแทบอยู่ไม่ได้นะครับมีแต่พวกใช้ legend แล้วแบบ legend กับ epic มันสู้ไม่กันไม่ไหวจริงๆนะครับก็ อันนี้แอบระบายนะครับพูดตรงๆอันนี้แอบจะระบายนิดหน่อยนะครับ ผู้ชายคนนี้แพ้เสียงในหัวนะครับช่างมันกลับมาที่น้องนายเนตก่อนเนาะก็ จริงๆการจริงไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ได้นะครับนายเนตมันก็เป็นตัวละครเล่นชิวๆอยู่แล้วไม่ได้มีการควบคุมพิเศษอะไรนะครับผมก็ เก็บเยลลี่ดีๆอะไรงี้นะครับหลักๆคือหลักๆความอันนั้นของเซตเนี้ยมันจะไปอยู่ที่ผัด2นะครับล้วนๆเลย ก็เก็บขวดเลือดง่ายมากถ้าเทียบกับพยาวานเซตเมื่อกี้นะครับสังเกตแบบชัดเจนเลยเนาะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงพยาวานมันไม่ได้ช่วยเรื่องเลือดไงอันนี้มันช่วย slow เดนนะครับผมก็เข้าใจได้นั่นแหละนะก็เซตนี้คือ ผัดแรกไม่มีอะไรนะครับผัดแรกคือชิวๆนะปัญหาแม่เหล็กอะไรไม่มีเลยนะครับเล่นแบบทั่วไปทั่วไปนะครับ ก็บิน ulti ท้ายไปนะครับเซตนี้ก็ยื้อค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าบินมันเล่นบินสักขนาดนี้ถ้ายังยื้อไม่ได้ก็มีปัญหาแล้วแหละนะครับก็ เรียกผัด2เปปเปอร์มินต์มานะครับหลักๆคือเปปเปอร์มินต์นี่แหละนะครับผมที่จะเป็นปัญหาในเซตนี้เนาะถามว่า เปปเปอร์มินต์มีปัญหายังไงอาจจะอธิบายยังไงดีกว่าก็ คือด่านนี้นะครับผมมันมีหลายจุดเนาะที่เป็นปาร์ตี้เยลลี่หมีเหลืองใช่ไหมถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะครับผมซึ่ง ถ้าคุณลองไม่ใช่ต้องถ้าคุณลองสังเกตดีคือคุณรู้อยู่แล้วนะครับว่า ulti ของเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันจะเป็นการส่งโลมาขึ้นไปข้างนอกใช่ไหมช่วยเราเก็บเยลลี่นะครับผมซึ่งระยะของโลมามันไกลกว่าระยะของการแปลงหมีเหลืองนะครับผมก็เลยทำให้แบบ ถ้าบางจุดเรากดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบ เผลอไปเก็บเยลลี่หมีที่แบบยังไม่ถูกแปลงเป็นหมีเหลืองไงทุกคนคือเผลอไปเก็บเยลลี่ธรรมดาแทนที่จะเป็นเยลลี่หมีเหลืองไงอะไรงี้นะครับผมซึ่ง ทำให้เราพลาด stack ได้นะครับซึ่งบางจุดในผัดเนี่ยผมก็เผลอทำไปบ้างนะครับผมเพราะว่า ยังไม่แม่นสักเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดอยากได้คะแนนแบงค์ๆเนี่ยก็ลองไปฝึกเอานะครับฝึกแบบ เว้นช่วงกดโลมาในช่วงที่แบบแปลงเยลลี่หมีกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะช่วยเพิ่มคะแนนได้เยอะนะครับผมแต่ว่า อันนี้คือผมตอนเล่นนี่คือผมไม่รู้จริงๆนะครับขอโทษด้วยนะแต่ว่ามันทำได้นะทุกคนถ้าเกิดพยายามจริงๆอ่ะ ก็ ulti ครั้งท้ายไปนะครับผมก็ผัดนี้นะครับถ้ายื้อดีๆเนี่ยกรงเล็บมันจะฟาดท้ายอย่างนี้ได้นะครับผมต้องยื้อดีๆนะ ก็ห่างกับเส้นสูงสุดประมาณ18ล้านนะครับก็ยังโอเคนะ อันแรกตอนแรกจริงๆอ่ะผมคิดว่าจะจบคลิปแล้วนะตอนแรกคือผมคิดว่าผมจะจบคลิปแล้วแต่ว่า คิดดีๆแล้วเซตนี้มันน่าสนใจนะครับก็เลยอยากจะเอามาด้วยเนาะก็เป็นเครปสตรอเบอรี่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเซตนี้เราจะใช้เป็นเครปสตรอเบอรี่แผนที่แล้วก็ผัด2เป็นเกรปฟรุตนะครับผมก็ โดยทั่วไปในด่านนี้นะครับตามที่ผมบอกนะเราไม่สามารถใช้ผัด2เกรปฟรุตกับเครปได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราจัดสมบัติทั่วไปนะเพราะว่า เลือดอะไรอะไรอย่างนี้มันไม่พอนะครับยื้อยังไงมันก็ไม่พอเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าสมบัติแผนที่เนี่ยสามารถให้เลือดเราได้นะครับผมฉะนั้นเราถ้าเกิดเราใช้สมบัติอันเนี้ยเราก็จะสามารถใช้เกรปฟรุตคู่กับน้องเครปสตรอเบอรี่ได้นั่นเองนะครับผมก็ ก็พูดตรงๆว่าเซตนี้มันเป็นรองนะเซตนี้มันยังสู้เซตในเนตทั่วไปไม่ได้นะครับผมคือ แพ้แทบทุกด้านอ่ะแพ้ความเล่นง่าย แพ้จุดเก็บเยลลี่ดีๆ แพ้อะไรเงี้ยค่อนข้างจะแพ้กว่าเยอะนะครับผมคือเหมือนเซตนี้เหมือนแบบดิ้นรนจะเล่นอ่ะประมาณนั้นนะครับมันก็เลยคะแนนไม่ได้สุดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ห่างเยอะนะเท่าที่ดูมามันก็คือเล่นจริงได้ติด top board ด้วยนะครับประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีในเนตอะไรเงี้ยก็ไปจัดเซตนู้นดีกว่านะเซตนู้นคือดีกว่าจริงๆนะครับคือเซตเนี้ย คือด้วยความที่ไอสมบัติแผนที่เนี่ยมันมีจุดผลิตลูกไฟด้วยอะไรงี้นะครับเลยมันทำให้เราเก็บเยลลี่ให้ perfect ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีกเนาะก็เลยแบบ มีเซตนู้นก็ไปเล่นเซตนู้นเถอะนะครับประมาณนั้นนะ ไอตรงนี้เลยนะครับผม ไอตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเยลลี่อ่ะมันกองกันง่ายนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งในผัดเกฟฟุตคุณต้องรอดูเลยที่แบบ พลาดก็คือแบบพลาดคะแนนไปเลยชวดคะแนนไปประมาณ3 ถึง 6 ล้านอ่ะ มันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับไม่คุ้มเล่นนะเดี๋ยวคุณรอดูได้เลยถ้าเกิดแบบสงสัยว่าเป็นจุดไหนเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ ก็ผัดเครปสตรอเบอรี่ของผัดเนี้ยก็ธรรมดานะครับไม่ได้มีปัญหาไอ้เก็บขวดเลือดอะไรนะต่อให้เราจะได้ลูกไฟเพิ่มมาเราก็ไม่ได้มีปัญหาขวดเลือดอะไรนะครับมันยังไม่ถึงนะก็เลยแบบเล่นปกติไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ ก็เครปสตรอเบอรี่นะครับ ulti ครั้งท้ายไปนะครับผมชึบ หลักๆ gameplay ของเครปสตรอเบอรี่ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะนะครับผมเดี๋ยวดูจุดตายนะ จุดตายก็เห็นไหมใกล้ขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้จะเฉียดฉิวจะเก็บอะไรนะครับไม่ได้มีความเสี่ยงในการเล่นนะ ก็เรียกผัด2เกฟฟุตมานะครับผัด2เกฟฟุตก็จะได้ไอเลือด5หน่วยจากแผนที่นะครับตรงนี้เลย ปึ๊บนะครับซึ่งก็เพียงพอที่จะได้ใช้แล้วนะครับผมคือ เกฟฟุตแม่งกวนตีนตรงนี้จริงๆนั่นแหละนะครับคือเป็น2ขวดเลือดนะจ๊ะนะครับคือ2ขวดเลือดที่ต้องการเลือดเพิ่มอีก5หน่วยในการ ulti เล่นนะครับไอ ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะครับแต่ว่านั่นแหละนะครับเขาก็สร้างมาดีนะ แล้วเดี๋ยวคุณรอดูเลยนะครับประมาณจุดนี้แหละนะครับมันจะให้ลูกไฟเรานะครับซึ่งเนี่ยคุณเห็นจุดเมื่อกี้ไหมถ้าเกิดผมไม่ม้วนตัวขนาดนั้นเนี่ยคือผมมีโอกาสจะพลาดหมีเหลืองได้เลยนะครับไอปาร์ตี้หมีเหลืองอ่ะทุกคนแล้วแบบ ถ้าพลาดปาร์ตี้หมีเหลืองจุดเมื่อกี้นี้คะแนนน่าจะหายประมาณแบบ3-6 ล้านได้เลยนะครับผมเท่าที่ผมประมาณอ่ะนะ นั่นแหละนะครับจุดเสี่ยงประจำการเล่นเซตนี้เนาะถ้าใครอยากเล่นก็ต้องระวังจุดนั้นสักหน่อยนะครับเพราะว่า มันพลาดง่ายนะมันพลาดค่อนข้างง่ายด้วยนะประเด็นอะ แล้วพลาดที3-6 ล้านนี่คือไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มนะพูดตรงๆเลย ผมก็เลยบอกให้ไปใช้ไอ้นายเนตแทนนะครับถ้าเกิดมีนายเนตเป็นผัด2อะไรเงี้ยก็คือแบบไปใช้เซตนู้นเถอะนะครับในด่านนี้เพราะว่าแบบไม่คุ้มจริงๆนะครับคือคะแนนอันนี้ก็ แกว่งอะนะคือจากเซตที่ไม่แกว่งก็กลายเป็นเซตที่ค่อนข้างแกว่งนะครับเห็นไหมยื้อท้ายก็ค่อนข้างเสียวนะครับจุด อะไรงี้ก็มีจุดเสี่ยงจุดที่สามารถพลาดเยลลี่ได้ง่ายเนาะจุดลูกไฟอะไรงี้นะครับเพราะว่าฉะนั้นไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยยื้อท้ายก็ต้องยื้อเยอะอีกถ้ายื้อพลาดก็เสียคะแนนเยอะอีกคือ ข้อเสียเยอะนะครับแต่ว่าคะแนนก็ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้มันเป็นคลิปรวบเซตนะครับไม่ต้องพูดอะไรกันมากอยู่แล้วนะครับก็เซตดีๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ